ส่วนทางด้านรองผู้อำนวยการกรมนภาคสี่นะครับก็ได้เป็นประธานปิดสัมมนาด้านกฎหมายที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้และกฎหมายแนบท้ายความมั่นคงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ พลตรีปราโมท พรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนนาเป็นประธานปิดการสัมมนาในหัวข้อพัฒนาการด้านกฎหมายที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และกฎหมายแนบท้ายกฎหมายความมั่นคงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมจามจุรีโรงแรมเฟรลี่เทลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามีพันเอกเฉลิมชัยสุทธินวลผู้อำนวยการสำนักกฎหมายและสิทธิมนุษยชนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนนาเจ้าหน้าที่สามฝ่ายทหารตำรวจและปกครองจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนเข้าร่วมสัมมนา เป้าหมายนะครับก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการบังคับใช้กฎหมายให้มีแนวทางการปฏิบัติในทิศทางเดียวกันตามข้อระบุของแต่ละมาตราซึ่งได้แก่กฎหมายเดิมที่ใช้ต่อเนื่องหลายปีไม่ว่าจะเป็นพรบกฎอัยการศึกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พรกฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และพรบความมั่นคงพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งมีการเลือกใช้รวมถึงทั้งหมดนะครับเพียงแค่สี่มาตราเท่านั้นตามพื้นฐานความเหมาะสมคำนึงถึงหลักมนุษยชนและกฎหมายระหว่างประเทศที่ไทยเข้าเป็นภาคีสมาชิกด้วยครับ
นอกจากนี้ยังมีการอบรมเกี่ยวกับกฎหมายใหม่ที่มีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและบังคับสูญหาย โดยมีการเตรียมพร้อมมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ทางเชิญผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายมาให้คำแนะนำ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการกำหนดแนวทางการทำงานของเจ้าหน้าที่เพื่อให้เป็นไปตามข้อระบุกฎหมายฉบับนี้พลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนนากล่าวว่าเชื่อมั่นการจัดสัมมนาในครั้งนี้นะคะจะช่วยเตรียมความพร้อมด้านการปฏิบัติงานแก่เจ้าหน้าที่ให้มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับกฎหมายแล้วก็ด้านความมั่นคงแล้วก็สามารถนำความรู้ดังกล่าวเนี่ยสนับสนุนการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
มีปัญหากระทบต่อความมั่นคงผ่านมาแล้วกว่า สิบเก้า ปี ซึ่งลักษณะของการก่อเหตุก็มีความเชื่อมโยงกันหลายมิตินะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้กฎหมายปกติ ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นที่มาของการใช้กฎหมายเพื่อความมั่นคง ซึ่งเราใช้อยู่ทั้งสามฉบับนะครับ ทั้งพรบกฎการศึกปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งใช้มาแล้วกว่าร้อยปี พรกฉุกเฉินปี สี่สิบแปด แล้วก็พรบความมั่นคงปี ห้าหนึ่ง ซึ่งทั้งสามฉบับนี้นะครับ เราเลือกใช้เพียงแค่บางมาตราแค่นั้นเอง รวมทั้งสามฉบับเราใช้รวมกันทั้งสิ้นแค่สี่มาตรานะครับ ทั้งนี้เนื่องจากว่าหลักคิดในการใช้กฎหมายเพื่อความมั่นคงเนี่ยเราใช้ตามความจำเป็นใช้ บนพื้นฐานของความเหมาะสม และที่สำคัญก็คือเป็นการคำนึงถึงหลัก สิทธิมนุษยชน แล้วก็